สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรามาทำกิจกรรมสร้างสรรค์ชุดที่ ยี่สิบสาม กันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ วันนี้เรามีใบงานอยู่สามใบนะคะสองใบนะคะเด็กๆอ่าเด็กๆดูใบงานอันที่หนึ่งนะคะ จะเป็นใบนี้ค่ะอ่ามีเด็กๆดูนะคะ จะมีช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมคะอ่าเป็นช่องๆ แล้วก็อ่าผู้หญิงนะคะก็จะได้ใบงานอันนี้นะคะ เป็นของผู้หญิงนะคะอ่าส่วนผู้ชายนะคะก็จะได้ใบงานอันนี้นะคะอ่าต่อไปนะคะเด็กๆฟังนะคะ ให้เด็กๆนะคะใช้นะคะสีเทียนนะคะอ่าสีเทียนมาระบายสีนะคะช่องนะคะแต่ละช่องสีอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เด็กๆชอบเลยนะคะอ่าใช้สีเทียนนะคะ หรือใครไม่มีสีเทียนใช้สีไม้ก็ได้ แต่คุณนาจะใช้สีเทียนเพราะว่าอ่าเป็นช่องใหญ่สีมันจะได้อ่าไม่เปลืองนะคะอ่าถ้าสีไม้ก็จะ สีก็จะใช้เยอะนะคะอ่าต่อไปนะคะภาพนี้ให้ใช้สีไม้นะคะระบายสีนะคะของผู้ชายก็เป็นอ่าข้างนี้นะคะ ฝั่งนี้ของผู้ชายนะคะ ใช้สีไม้ระบายสีนะคะอ่าพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไประบายสีพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะอ่าถ้าเด็กๆระบายสีเสร็จนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะอ่าต่อไปนะคะอ่าครูนาเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ ครูนาก็เลยระบายสีภาพเด็กผู้หญิงตรงนี้ ต่อไปใช้กรรไกรนะคะ ตัดภาพผู้หญิงออกมานะคะ ตัดแบบนี้ค่ะอ่าเด็กๆก็เว้นนะคะ ให้มันมีช่องอ่ากระดาษ อี สี่ สีขาวนี้ด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ ค่อยๆโค้งไปนะคะเด็กๆอ่า แบบนี้เลยค่ะ อย่างนี้นะคะ อ่าตัดไปเรื่อยๆนะคะ โค้งตามนะคะ ดูภาพนะคะ แบบนี้ แบบนี้เลย ใครระบายสีเสร็จแล้วนะคะ ตัดพร้อมกับครูนาเลยนะคะ ตัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ อ่าพอได้แบบนี้แล้วนะคะเด็กๆเด็กๆก็ทากาวเลยนะคะ อ่าทากาวบางๆแบบนี้เลยนี่ เห็นไหมคะ อ่า แล้วก็ แบบนี้เลยค่ะติดลงไปแบบนี้นะคะค่อยๆกดนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะเด็กๆทำเสร็จหรือยังคะถ้าเสร็จแล้วนะคะเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะนี่เองอ่าของครูนาได้แล้วเป็นแบบนี้และของเด็กๆเสร็จกันหรือยังคะถ้าเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะเหมือนเดิมค่ะเขียนชื่อแล้วก็ถ่ายรูปมาให้คุณครูนาดูนะคะวันนี้ครูนาก็ขอลาเด็กๆทุกคนไปก่อนบ๊ายบายค่ะ